สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ sodesamo มาแข่งเป็นยังไงบ้างคิดว่า
สนุกดีครับ เอา 13 วิแล้วกันครับ
พี่เทนครับ
เทน
อยู่บางบอนครับ
โอ้โหบอกบ้านเลยทีเดียว เป็นไงบ้างวันนี้กะกี่วิ
วันนี้กะไว้ว่า ขอต่ำกว่า18ก็พอ ครับผม
กิจกรรมวันนี้ก็สนุกนะครับ คือตอนเดิมมันก็คือไปเที่ยวแค่เรียกที่ร้านของพี่เขาพี่เขาบอกว่าเออมีกิจกรรมทางร้านนะครับ sodesamo ว่าจะจัดมี Racing Day ที่นี่ด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เลยโอเคลองมาจอยทางพี่เขาดูพี่บอกว่ามีการวิ่งรถมีโชว์ drift มีอะไรต่างๆมาครับก็สนุกดีครับ
มีความประทับใจมากน้อยแค่ไหนเอ่ย
ก็ประทับใจนะครับ สนุกดีงานวันนี้ใช้ได้เลย ทาง sodesamo แนะนำมาด้วยครับ
ยินดีนะครับที่ได้มาร่วมจอยกับทางร้าน sodesamo นะครับในการจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ
sodesamo เนี่ยชอบมีกิจกรรมอยู่แล้ว อย่างครั้งที่แล้วก็มีปาร์ตี้ที่ทะเล ล่าสุดก็มีโสดกระชับมิตรคือเตะบอล ครั้งนี้คือ sodesamo and สยามสปีด Racing Day คือเราจะเน้นกิจกรรมที่ลูกค้าเราชอบ มาทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างวันนี้กลุ่มนี้ลูกค้าคือชอบขับรถ ชอบแต่งรถชอบความเร็ว เราก็จะมาแข่งรถกัน แต่อย่างน้อยคือเราแข่งที่สนาม เราไม่ใช่ว่าดื่มเหล้าแล้วไปขับบนถนน นี่คือการรณรงค์แล้วก็ลูกค้าก็มาร่วมในงานเยอะมากสนุกมากๆครับ